สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้มีบันไดเหยียบขึ้น ตัวนี้เป็นเหล็กใช้งานได้จริงนะคะออปชั่นหน้าจอทัชสกรีนสัมผัส สิบ นิ้วนะคะ จะมีที่เหยียบขึ้นด้านด้านข้างด้วย คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นการออกแบบใหม่เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ All New Triton หัวเดี่ยว เรามาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ว่ายุปรับเปลี่ยนแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง ด้านข้างนะคะจะเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ยางออฟโรดอย่างดีเลยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านข้างใส่เป็นซุ้มล้อด้านข้างแบบหมุดแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ลายโคนแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างเราสามารถเลือกได้นะคะ สติกเกอร์ตัวนี้เรามีแบบให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ แบบเลย และด้านล่างนะคะ ในส่วนตัวนี้จะมีบันไดเหยียบขึ้น ตัวนี้เป็นเหล็กใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเบ้ามือ แล้วก็คิ้วกันสาดด้านข้างนะคะ นี่เลย ส่วนของด้านบนนะคะ เราติดตั้งเป็นคอกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เน้นใช้งานบรรทุก อันนี้ลูกค้าเขาจะเอาไปบรรทุกน้ำนะคะ เป็นเจ้าของโรงงานน้ำอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะอ่าด้านหลังเราติดตั้งเพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นบันไดเหยียบขึ้นด้านหลังนะคะ แล้วก็มีหูลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานมากนะคะ ตัวนี้นี่ และที่สำคัญตัวนี้จะมีที่เหยียบขึ้นด้านด้านข้างด้วยนี่เลย เวลาเราจะขึ้นขึ้นมุมด้านข้างก็ได้นะคะอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องโดยสารกันนะคะ ของ All New Triton หัวเดี่ยวของเรานะคะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ นี่เลยก็จะได้ในส่วนของออปชันหน้าจอทัชสกรีนสัมผัส สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวเจ้าเดียวที่มีหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ ดูแผนที่การทำงานต่างๆได้นะคะ ในส่วนของเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังนะคะ เป็นตัว โฟร์ wheel ด้วยนะคะ นี่เลย ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจตกแต่งแบบนี้นะคะ กระบะใช้งานนะคะ สามารถโทรเบอร์ติดต่อยุนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก นะคะ หรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ สวัสดีค่ะ